สิ้นสุดการรอคอยวันที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาทมาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2567 นะคะคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ไฟเขียวโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.68 ล้านครัวเรือนไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านบัญชีธนาคารธกส.ค่ะ 4.68 ล้านครัวเรือนเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันและที่สำคัญวงเงินที่มีการเพิ่มเติมในครั้งนี้ 3.8 หมื่นล้านบาทเตรียมนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เป็นครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่และประชุมบอร์ดธกส.โดยธกส.จะเป็นคนจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านบัญชีของเกษตรกรเลยนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านก็มาตามนัดยินดีด้วยวันที่รอคอยสิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติก็มีการอนุมัติไฟเขียวโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือไร่ละ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ว่าไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทจำนวน 4.68 ล้านครัวเรือนวงเงิน 38,000 ล้านบาทเตรียมเสนอครม.สัญจรในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้และที่สำคัญค่ะในส่วนของครม.อนุมัติแล้วส่งต่อในส่วนของการประชุมบอร์ดธกส.ซึ่งธกส.จะเป็นคนจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะก็บอกว่ามาตามนัดจริงๆค่ะหลังจากที่คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติได้มีการประชุมนบข.ชุดใหญ่ในวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2567 ก็เป็นไปตามคาดนะคะมีการอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะ เป็นคนเสนอเข้าที่ประชุมนบข.ชุดใหญ่ค่ะแล้วก็มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโครงการสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่แบบเป็นทางการพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รู้แล้วนะคะว่าตัวเองจะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องดำเนินการหลังจากนี้เมื่อรู้แล้วว่าทางรัฐบาลมีการอนุมัติไร่ละ 1,000 บาทออกมาอย่างเป็นทางการและที่สำคัญค่ะในส่วนของทะเบียนเกษตรกรค่ะอย่าลืมทบทวนทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมโดยสามารถตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรผ่านเกษตรอำเภอในพื้นที่ของท่านได้หรือจะตรวจสอบเช็คสิทธิวิธีสถานะในส่วนของทะเบียนเกษตรกรโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์นะคะกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบก็จะขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาให้ว่าท่านปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันหรือไม่อย่างเช่นถ้าหากมีใครปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะก็จะขึ้นคำว่า 15 พฤศจิกายน 2567 แต่ถ้าใครยังเป็นปี 2566 หรือว่ายังไม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอาจจะกลายเป็นกลุ่มตกหล่น ในส่วนของช่องทางในการจ่ายเงินนะคะ ก็จะสามารถตรวจสอบสถานะในการโอนเงินจากทางธนาคารธกสผ่าน 3 ช่องทาง 1. แอปพลิเคชัน BAC Mobile ค่ะ 2. บริการ BAC Connect หรือว่า Line Official นะคะ BAC Family แล้วก็เว็บไซต์ http://chongho.inbac.com กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเช็คสิทธิ์ในการโอนเงินเกษตรกรค่ะ เพราะฉะนั้นยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆ ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ส่วนวันจ่ายเงินนะคะ ชัดเจนค่ะธกสโอนเงินตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่ในส่วนของการประชุมจะมีการเคาะวันจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งไม่ปลายเดือนธันวาคมนี้เร็วสุดก็ต้นเดือนมกราคม 2568 ต้องรอติดตามจากคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การสรุปรายละเอียดจากคณะรัฐมนตรีและก็บอร์ดธกสนะคะ ส่วนตารางการจ่ายเงินภาคไหนจะได้ก่อนจังหวัดไหนจะได้ก่อนนันมีตารางมาฝากคุณผู้ชมในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ